สวัสดีค่ะพบกับแม่เพลินดูดวงนะคะ มาดูดวงกันหรือเปล่านะคะ ไม่ดูดวงนะวันนี้นะคะ เราจะให้ไพ่ไหลเล่าเรื่องราวนะคะ โดยใช้ไพ่ Spirit Keeper Tarot สำหรับนี้นะคะ กับหัวข้อที่ว่าเรารู้สึกไงและเขารู้สึกไงอะอยากรู้ความรู้สึกเขา แต่ตัวเราต้องรู้สึกด้วย เพราะฉะนั้นขอดูก่อนละกันนะคะไพ่จะบอกอะไรกับเรื่องราวที่คุณกำลังนึกถึง เพราะฉะนั้นตอนนี้ตั้งจิตดีๆค่ะว่านึกถึงใครอยู่ เรื่องราวนี้อาจจะตรงได้หรือไม่ตรงค่ะ เพราะว่าใช้พลังงานโดยรวม ขอให้นำไปปรับใช้ค่ะ และคอมเมนต์มาค่ะ กดหัวใจกับแม่เพลินนะ และก็ดูสิคะว่าเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะอาแม่เพลินแบ่งไพ่เป็นสองกองนะคะ ขอดูความสัมพันธ์ก่อนนะ ตั้งจิตดีๆค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไรค่ะ ไพ่บอกว่านะคะ Eight of เอ่อ Eight of Wands คือความสัมพันธ์นี้มีเกณฑ์ต้องตัดสินใจ ถามว่าทำไมต้องตัดสินใจขอดูก่อนนะคะสิบดาบค่ะสิบดาบมันเหมือนว่าความสัมพันธ์มีปัญหาแล้วล่ะนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นอิดอันดับแรกเลยขอดูก่อนว่าปัญหาคืออะไรก่อนนะจ๊ะ ปัญหาคือว่ารักตรงนี้นะคะ มันมีอะไรขวางกั้นอยู่ มันมีปัญหาอยู่ เพราะฉะนั้นเป็นความรักที่อาจจะเป็นความรักต้องห้ามก็ได้ ความรักที่มีปัญหาก็ได้นะจ๊ะ นั้นขอดูเลยแล้วกันนะคะ ในความรักที่มีปัญหาตรงนี้ค่ะ ตัวเรารู้สึกยังไงค่ะ ฝั่งซ้ายคือตัวเราค่ะไพ่บอกว่า Five of Cups ค่ะ เรารู้สึกว่า คิดถึงเนาะ คิดถึงแต่ต้องหักห้ามใจ คิดถึงอยากไปต่อ คิดถึงอยากจะทำอะไรมากกว่านี้แต่ทำไม่ได้ นี่คือตัวเรา แล้วเขาล่ะคะคิดยังไงค่ะ ไพ่บอกว่าค่ะ Six of Swords ต่างคนต่างคิดถึงนะ แต่ว่ามันมีระยะห่างกันแล้ว เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้มีระยะห่างกันแล้วนะจ๊ะ นะตัวเขาอาจจะเป็นคนที่เกิดราศีพิจิกค่ะ ตัวเราค่ะแม่เพิ่นขอดูตัวเราเนาะ ตัวเราอาจจะเป็นมังกรก็ได้นะคะ อาจจะมีความเกี่ยวข้องกัน ถามว่าตัวเรารู้สึกไงบ้างค่ะ Four of Four of Pentacles ค่ะ รู้สึกนึกถึงเขา รู้สึกว่ายังไงก็ไม่ลืมเขา ทำอย่างไรก็ไม่ลืม พยายามหักห้ามใจเราก็ไม่ลืมค่ะ move on ไม่สุดนะจ๊ะ move on ไม่หลุด แล้วเขาราคาไพ่บอกว่าค่ะ Six of Pentacles ค่ะ ไม่ใช่ of Pentacles Six of Wands ค่ะ รู้สึกว่าพยายามหักห้ามใจจริงๆ เออ ต่างคนต่างพยายามหักห้ามใจ และตัวเราล่ะคะตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างปัจจุบันวันนี้ค่ะ ให้บอกว่าพยายามนิ่งให้มากที่สุดแล้ว แสดงว่าสถานะค่อนข้างนิ่งแล้วนะ ตัวเราพยายามนิ่งค่ะ แต่ว่าพอเรากดมาบ่งบอกว่านะคะ ในความนิ่งอ่ะเราก็มีอะไรที่มันแบบอ่อนไหวคิดถึงเขาอยู่ แล้วตัวละคะตัวเขาล่ะคะไพ่บอกว่าเขาก็พยายามนิ่งเหมือนกัน แต่ว่าในความพยายามนิ่งตรงนั้นคิดถึงคิดถึงและคิดถึง ขอดูบทสรุปให้ได้ไหมคะว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปค่ะไพ่บอกว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่มันจบไปแล้ว พยายามต้องเข้มแข็งให้มากกว่านี้ เพราะฉะนั้นถามว่าอีกหนึ่งใบคืออะไรบ้างค่ะไพ่บอกว่านะคะ Six of Pentacles ค่ะ ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่เราเกื้อกูลกันมา เป็นความหลังก็ได้ค่ะ เป็นชาติภพที่แล้วก็ได้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้แม่เป็นคิดว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันไปต่อยากจริง ๆนะคะ พยายามหักห้ามใจแล้วกันนะคะ สู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ตัวเองนะ วันนี้ไปก่อนนะคะนะ